มาติดตาม Big War ผ่านโลก จัดมาเลยรัสเซียท้าเย้ยเมกาส่งแพทริออตเป็นเป้าไฮเปอร์โซนิกคินเซาถล่มเละแพ้มาแล้วสงครามอ่าวและเหลวที่ญี่ปุ่น สื่อต่างๆของสหรัฐรายงานว่าเพนตากอนกำลังเตรียมที่จะส่งระบบขีปนาวุธพื้นผิวสู่อากาศ เอ็ม ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ แพทริออตไปยังยูเครน สื่อก็พากันโหมโฆษณาเป็นตัวเปลี่ยนเกมสงคราม แต่นอกเหนือจากปัญหาด้านโลจิสติกและการฝึกอบรม การใช้ที่ชัดเจนแล้ว ยังมีคำถามอื่นๆอีกจำนวนมากที่ยังไม่มีคำตอบเกี่ยวกับการปรับใช้ที่เป็นไปได้ของระบบนี้ในสนามรบจริง เพราะประวัติศาสตร์พ่ายแพ้มาแล้วทั้งในสงครามอ่าวและญี่ปุ่น ในสงครามขัดแย้งกับเกาหลี แพทริออตเป็นระบบเคลื่อนที่ตามท้องถนน และสามารถติดตั้งและเตรียมยิงได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาที ไม่เหมือนกับระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้แบบเคลื่อนที่ หรือปืนใหญ่เคลื่อนที่แบบ stand alone ซึ่งสามารถยิงส่วนเสริมของขีปนาวุธหรือจรวดได้ใน หนึ่งถึงสาม นาที และอพยพเป็นกลยุทธ์ที่รัสเซียใช้บ่อยเรียกว่ายิงแล้วหนี แต่แพทริออตไม่ว่องไวขนาดนั้น ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากการรวมกันเป็นกลุ่มของยานพาหนะ ระบบสามารถจับได้ง่ายดายโดยดาวเทียมของรัสเซียทำให้พวกมันกลายเป็นเป้าหมายสำหรับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่สามารถหลบหลีกการป้องกันขีปนาวุธธรรมดาอย่างคินเซาของรัสเซียส่งมาเมื่อไหร่ก็เละเมื่อนั้น ดังนั้นหากสหรัฐเดินหน้าส่งมอบแพทริออตไปยังยูเครน มันอาจจะกลายเป็นโอกาสอย่างรวดเร็วสำหรับรัสเซียในการทดสอบประสิทธิภาพของขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินเซากับระบบป้องกันขีปนาวุธในความเป็นจริง และนี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของเพนตากอนในการใช้สนามรบยูเครนทดสอบ วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวทัสและสปุตนิกรายงานว่าเดมิทรี เปสคอฟ โฆษกเครมลินกล่าวเมื่อวันพุธว่ารัสเซียจะกำหนดเป้าหมายระบบขีปนาวุธแพทริออตของสหรัฐ เอ็ม ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ ในยูเครนอย่างแน่นอน หากอาวุธดังกล่าวถูกนำไปใช้ในความขัดแย้งที่กำลังดำเนินการอยู่ คำพูดของเปสคอฟเป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับวิธีที่รัสเซียจะตอบสนองต่อการส่งมอบระบบที่สหรัฐสร้างขึ้น ซึ่งขณะนี้เคียฟยังไม่มี อดีตประธานาธิบดีรัสเซียดมิทรี เมดเวเดฟ ซึ่งปัจจุบันเป็นรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ระบุเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า อาวุธดังกล่าวและทหารผู้ใช้อาวุธนั้นจะเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องตามกฎหมาย หากสมาชิกนาโต้ส่งมอบ สำหรับสถานการณ์ในสนามรบล่าสุดพลโทอิกอร์ คุนาเชนคอฟ โฆษกกระทรวงกลาโหมรายงานเมื่อวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาว่ากองกำลังรัสเซียมีการกำจัดหน่วยบ่อนทำลายและสอดแนมของยูเครน ห้า กลุ่มในสาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์และโดเนสในวันที่ผ่านมาสามารถปลดปล่อยพื้นที่ส่วนหลักของโวเดียเนเยได้แล้วและการปลดปล่อยครั้งนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้กองกำลังรัสเซียเปิดปฏิบัติการเชิงรุกในทิศทางของโตเนสเก เพื่อเป็นการขัดขวางเส้นทางการลำเลียงสู่เมืองแอฟดิฟกาของยูเครนได้ เขากล่าวว่าในพื้นที่การตั้งถิ่นฐานของสเตลมาคอฟกาในภูมิภาคโลฮันส์ได้มีการยิงปืนใหญ่ทำลายกองหนุนของกองทัพยูเครน นอกจากนี้กลุ่มลาดตระเวนของข้าศึก ห้า กลุ่มถูกกำจัดในพื้นที่ใกล้กับการตั้งถิ่นฐานของเมืองสโวนายาดิโบรวาในลูฮันส์และเมืองทอร์สกอยในโดเนส กองกำลังรัสเซียได้มีการทำลายกองทหารยูเครนประมาณกว่าร้อยนายในชุมชนสี่แห่งในภูมิภาคคาคอฟและชุมชนหนึ่งในลูฮันส์เมื่อวันก่อน มีรายละเอียดคือกลุ่มจู่โจมยูเครนได้มีการรุกเข้าไปยังชุมชนสองแห่งในเมืองกลอชันกาและคริเมนายาในลูฮันส์กองทหารรัสเซียได้ทำการขัดขวางการโจมตีและตอบโต้กลับ สาม ครั้ง ในทิศทางครัสนีลีมาน การยิงปืนใหญ่และการปฏิบัติการเชิงรุกของกองทหารรัสเซียขัดขวางการโจมตีและการตอบโต้กลุ่มจู่โจมยูเครน สาม กลุ่มทำการล่าถอยกลับในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาข้าศึกสูญเสียทหารกว่า หกสิบ นาย พาหนะต่อสู้ของทหารราบ หนึ่ง คัน และรถกระบะ สอง คัน ในบริเวณนั้นรวมถึงฐานบัญชาการของกลุ่มรบยุทธวิธี และปฏิบัติการของกองทัพยูเครนก็ถูกทำลายราบ ในทิศทางของโดเนสในพื้นที่ส่วนใหญ่ของการตั้งถิ่นฐานของโวเดเนเยอยู่ในภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์ ทหารยูเครนสูญเสียประมาณ ห้าสิบ นาย ทำลายรถถัง หนึ่ง คัน รถหุ้มเกราะ สาม คัน และรถกระบะ สี่ คันกองกำลังของรัสเซียได้มีการทำลายเรดาร์ต่อต้านแบตเตอรี่ เอ เอ็น ที พี คิว สามสิบเจ็ด ที่ผลิตในสหรัฐของกองทัพยูเครน สอง ลำในเมืองยัมโปลอฟกา และคาลินนินา สาธารณรัฐประชาชนโดเนส และยังทำลายคลังเก็บอาวุธนำวิถี และปืนใหญ่ของกองทัพยูเครนในพื้นที่ชุมชนคาเมนสกอย ในเขตซาโปริเซีย โฆษกกล่าวเสริมว่าได้มีการทำลายคลังกระสุนของกองพลเคลื่อนที่ทางอากาศที่ แปดสิบเอ็ด ของกองทัพยูเครน ซึ่งทำการเก็บจรวดประมาณ สองพัน ลูกของระบบแกรดและกระสุนปืนใหญ่หลายลำกล้องกว่า สามพัน ลูกในชุมชนครามาทอส เขตของโดเนส เรียกว่ารายงานของโฆษกกระทรวงกลาโหมเป็นไปอย่างต่อเนื่องทุกวัน พบจุดแข็งจุดอ่อนของกองทัพรัสเซียเองและของข้าศึกอย่างเปิดเผย และโดยภาพรวมคือกองกำลังผสมของเคียฟและนาโต้พ่ายแพ้ แม้พยายามบุกในเมืองยุทธศาสตร์ตลอดแนวทั้ง สี่ ภูมิภาค แต่กลับต้องมีการล่าถอยไปอย่างสะบักสะบอม พร้อมกับยังสูญเสียกองกำลังพลต่อเนื่องอย่างไม่อาจปิดมิด แม้ว่าเซเลนสกี้จะออกมาไลฟ์สดทุกวันว่าทำลายกองทัพรัสเซียอย่างหนัก และยูเครนใกล้ชนะแล้วก็ตาม ล่าสุดกระทรวงกลาโหมยูเครนออกมาระบุว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะต้องมีการประกาศการระดมพลครั้งใหม่เพื่อเติมกำลังพลที่สูญเสีย และไม่รู้ว่าสงครามจะสงบเมื่อใด ประเด็นนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครน แอนนา มับยา ออกมายอมรับ และก็ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก พลเรือนจะเหลือเกณฑ์ทหารเพิ่มแค่ไหนไม่รู้ เพราะอพยพหนีหนาวออกไปจากยูเครนอย่างต่อเนื่อง
มันหนึบญี่ปุ่นแท้ต้องนี่เลย ชิโนะมันหนึบอาหารคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำ ทำจากมันญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก low sugar อีกด้วยนะครับ มี สอง แบบให้เลือกสรรทั้งสีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสชาติหวาน และสีม่วงโอกินาวา นุ่มหนึบหนับละมุนลิ้นสุดๆ หนึ่งห่อขนาด สามร้อย กรัม ในราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เมื่อซื้อ หก ห่อ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท